คืนนี้ คุณพร้อมจะเดินทางเข้าสู่โลกที่ความจริงและความฝันเลือนรางไปพร้อมกันแล้วหรือยัง ขอต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่าคืนหลอน ที่ที่จะทำให้ค่ำคืนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
คุณณัฐไม่ได้เป็นแค่นักสะสมของเก่าธรรมดา แต่เป็นชายผู้ที่หมกมุ่นในความลี้ลับ เขาเชื่อว่าคุณค่าที่แท้จริงของวัตถุโบราณคือ พลังงานและดวงจิตที่ผูกพันอยู่กับมัน ยิ่งของนั้นมีประวัติศาสตร์ที่มืดมัวเท่าไหร่ เขายิ่งรู้สึกตื่นเต้นและอยากครอบครอง ในบ่ายแก่ๆ วันหนึ่งที่ตลาดค้าของเก่า คุณณัฐถูกดึงดูดไปยังตู้ไม้สักโบราณขนาดมหึมาที่สูงเกือบชนเพดาน ลวดลายแกะสลักของมันดูเหมือนเถาไม้พันกัน แต่หากเพ่งมองนานๆ จะเห็นเป็นใบหน้ามนุษย์หลายสิบใบที่บิดเบี้ยว ตัวตู้มีรอยด่างดำคล้ายคราบเลือดแห้งกรัง แต่ที่ทำให้คุณณัฐรู้สึกแปลกไปก็คือ บริเวณรอบตู้กลับนั้นเงียบสงัดและเย็นยะเยือก ทั้งที่ในส่วนอื่นของร้านผู้คนเดินกันเต็มไปหมด ก่อนซื้อคุณณัฐได้สำรวจตู้ใบนี้อย่างละเอียด เขาเปิดประตูตู้ที่หนักอึ้งออก และใช้ไฟฉายส่องดูทุกซอกทุกมุม ผนังด้านในตู้เรียบเนียน ไม่มีรอยขีดข่วน หรือร่องรอยน่าสงสัยใด ๆ ปรากฏอยู่เลย ด้วยความมั่นใจในความงดงามและมนต์ขลังของมัน เขาจึงรีบจ่ายเงินทั้งหมดที่มีเพื่อครอบครองตู้ใบนี้ เมื่อตู้ไม้โบราณถูกยกเข้ามาติดตั้งในห้องนอนใหญ่ บรรยากาศภายในบ้านหนักอึ้งและเย็นผิดปกติ คนใช้ในบ้านต่างรู้สึกถึงความผิดปกติ ต่างรู้สึกกลัวตู้ไม้ใบนี้มาก ทุกคนปฏิเสธที่จะเข้าใกล้ห้องนอนใหญ่ และทำงานด้วยความหวาดระแวงตลอดเวลา ตลอดระยะเวลาเกือบ 1 เดือนที่คุณณัฐครอบครองตู้ใบนี้ ชีวิตของเขาก็ตกอยู่ในขุมนรก คืนแรกหลังปิดไฟสนิท คุณณัฐได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ที่เป็นเหมือนเสียงครวญครางของคนกำลังจะขาดใจ ที่ดังวนเวียนอยู่รอบเตียง กลิ่นที่มาพร้อมกับเสียงนั้น เป็นกลิ่นคาวคล้ายเนื้อเน่าที่เหม็นคลุ้งราวกับมีซากศพถูกซ่อนอยู่ใกล้ๆ ในความฝัน เขาเห็นผู้หญิงในชุดไทยโบราณสีแดงเลือดหมูฉีกขาด ใบหน้าของเธอขาวซีด ดวงตาเบิกกว้างมองเข้าไปในตู้ด้วยความแค้น เขาใช้เล็บที่ยาวและแหลมคม กรีดลงไปบนผิวไม้ด้วยความรักและแค้นคลั่ง เมื่อเขาตื่นขึ้น ก็พบว่ามีรอยเล็บแดงๆ สี่รอยปรากฏบนแขนของเขาเอง ความสยองขวัญเพิ่มขึ้นเมื่อเขาเริ่มมีอาการประสาทหลอน และเสียงกุกกักเปลี่ยนเป็นเสียงทุบตีและเสียงกรีดร้องที่ถูกบีบคั้น ดังลอดออกมาจากเนื้อไม้ในยามวิกาล คืนหนึ่ง เขาตัดสินใจเปิดประตูตู้ออกอย่างช้าๆ ภายในตู้ว่างเปล่า เขาประหลาดใจมาก ที่เห็นว่าผนังด้านในตู้ไม่ได้เรียบเนียน เหมือนตอนที่เขาส่องดูที่ตลาดอีกต่อไปแล้ว มันมีร่องรอยการต่อสู้ดิ้นรน ที่สลักลึกเข้าไปในเนื้อไม้เลยทีเดียว เป็นรอยเล็บมนุษย์ที่เซาะเนื้อไม้ออกมาเป็นเสี้ยน และเขาก็เห็นเศษเนื้อเยื่อสีดำคล้ำ และเส้นผมที่ขาดร่วงเป็นกระจุกติดอยู่ตามซอกรอยเล็บเหล่านั้น ราวกับว่าดวงวิญญาณได้เริ่มแสดงความอาฆาตออกมาทันที ที่ตู้ได้มาอยู่ในการครอบครองของเขา ทันใดนั้น ความเย็นยะเยือกที่กัดกินกระดูกก็โอบล้อมเขาไว้ เขามองกระจกบานใหญ่ และเห็นร่างของผู้หญิงชุดไทยยืนซ้อนทับอยู่ด้านหลังเขา เธอโน้มตัวลงมาจนใบหน้าอยู่ห่างจากใบหูของเขาเพียงคืบ และเสียงกระซิบก็ดังแทรกเข้ามาในโสตประสาทอย่างชัดเจนและเย็นยะเยือก ปูดช้า แก ไม่มีสิทธิ์ ใคร แตะต้อง ตู้นี้ต้องตาย พร้อมกับที่เธอใช้มือที่เต็มไปด้วยเลือดเย็นแตะบ่าของเขา ก่อนที่เงาจะหายวับไป ทิ้งไว้เพียงรอยนิ้วมือเย็นเฉียบที่ไม่อาจลบเลือนได้ ร่างกายของคุณณัฐทรุดโทรมจนเหมือนศพเดินได้ ตลอดเกือบ 1 เดือนที่ผ่านมา เขาแทบไม่ได้หลับเลยแม้แต่นาทีเดียว เขาจึงรีบนำตู้ไม้ไปที่วัดป่าแห่งหนึ่ง เพื่อบริจาค เมื่อเล่าเรื่องราวทั้งหมดด้วยเสียงสั่นเครือ พระอาจารย์รับฟังด้วยสีหน้าสงบ แล้วเผยความจริงที่น่าขนลุกว่า ดวงจิตที่ตามโยมมาคือ เมียสาวของอดีตเจ้าของตู้ ที่ถูกขังทั้งเป็นและตายอย่างทรมานภายในนี้ด้วยความหึงหวง เธอเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจ และร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลจากการดิ้นรน ความทุกข์ทรมานเหล่านั้นได้ซึมซับเข้าไปในทุกอณูของเนื้อไม้ ตู้ไม้โบราณถูกนำไปไว้ในบริเวณที่สงบของวัด เพื่อทำพิธีสวดบังสุกุลและแผ่เมตตา ทันทีที่รถของคุณณัฐแล่นออกจากเขตพุทธาวาส ความหนาวเย็นที่กัดกินร่างกายของเขาก็พลันสลายหายไป ราวกับถูกแสงอาทิตย์สาดส่อง เสียงกระซิบ กลิ่นเน่า ภาพหลอน และรอยนิ้วมือเย็นเฉียบ ทุกอย่างหายไปอย่างสิ้นเชิง ความสงบสุขกลับคืนสู่ชีวิตของคุณณัฐอย่างสมบูรณ์ และเขาเลิกสะสมของเก่าที่มีประวัติลึกลับไปอย่างเด็ดขาด ประสบการณ์ครั้งนี้สอนให้เขารู้ว่า ความสยองขวัญบางอย่าง มันสามารถถูกขังไว้ได้ด้วยอำนาจของธรรมะ